สวัสดีครับ ผมนายปุถุชนชัยวิเศษครับ ชื่อเล่นชื่อเติ้ล เป็นฝ่ายขายบริษัท Lucky Star Hydraulic and Engineering ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวาล์วชนิดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นวาล์วที่สำคัญในระบบไฮดรอลิกเลยนะครับ วาล์วตัวนี้คือวาล์วอะไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยครับ วาล์วตัวนั้นคือ Relief Valve ครับ Relief Valve เนี่ยมีหน้าที่หลักๆอยู่ 2 ส่วนคือส่วนที่ 1 ควบคุมแรงดันครับ และส่วนที่ 2 คือป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับระบบไฮดรอลิกหรือผู้ใช้งานครับ 1. ควบคุมแรงดัน ในขณะที่ระบบทำงาน ปั๊มจะคอยส่งน้ำมันเข้ามาในระบบอยู่เรื่อยๆ หากเจอสิ่งกีดขวางอย่างเช่น ท่อทางที่เล็กลง โค้งงอ รวมถึงวาล์วต่างๆที่ขวางอยู่ จะทำให้แรงดันในระบบเนี่ยสูงขึ้นเกินความต้องการ เราจึงต้องติดตั้ง Relief เพื่อควบคุมแรงดันในระบบให้ได้ตามที่งานนั้นๆต้องการครับ 2. ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับระบบและผู้ใช้งาน กรณีนี้เกิดขึ้นต่อเมื่อแรงดันในระบบสูงเกินทำให้อุปกรณ์ต่างๆในระบบเนี่ยรับแรงดันไม่ไหว อาจทำให้เกิดการรั่วซึม แตกร้าวของอุปกรณ์และท่อทาง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากครับ เราจึงต้องติดตั้ง Relief เพื่อควบคุมและป้องกันความเสียหายนี้ครับ ส่วนการทำงานของ Relief Valve เนี่ย Relief Valve เป็นวาล์วแบบปิด เมื่อแรงดันในระบบสูงขึ้นเกินกว่าค่าสปริงที่ตั้งไว้ วาล์วก็จะเปิดให้น้ำมันเนี่ยระบายลงไปในแท้ง หลังจากนั้นแรงดันก็จะลดลง เมื่อแรงดันเนี่ยลดลงต่ำกว่าค่าสปริงที่ตั้งไว้ วาล์วก็จะปิด และจะเปิดปิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับ Relief Valve ถ้าแยกตามลักษณะการติดตั้งจะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะคือ 1. แบบต่อท่อ 2. แบบแปะ และ 3. แบบซ้อน แบบที่ 1 แบบต่อท่อ จุดเด่นคือติดตั้งง่าย แต่มีโอกาสที่จะเกิดการรั่วซึมมากกว่าแบบแปะและแบบซ้อน 2. แบบแปะ แบบแปะสามารถรองรับอัตราการไหลของน้ำมันได้มากกว่าแบบต่อท่อและแบบซ้อน แต่จะยุ่งยากต่อการติดตั้งตรงที่ต้องทำ subplate ขึ้นมา เพื่อรองรับวาล์วตัวนี้ ส่วนแบบสุดท้ายคือแบบที่ 3 แบบซ้อน จุดเด่นคือรองรับ pressure หรือว่าแรงดันได้มากกว่าอีก 2 แบบที่กล่าวมา รวมถึงติดตั้งง่าย และประหยัดพื้นที่อีกด้วยครับ ส่วนครั้งหน้าผมจะมาแนะนำวาล์วตัวไหนนั้นโปรดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ